Club Friday Show.
ก็จริงๆเราก็มันก็ค่อนข้างเร็วนะถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของการสัมความสัมพันธ์ของเราแต่ว่าทุกอย่างอย่างที่บอกมัน
ค่ะ
timing มันได้แล้วเราคุยกันชัดเจนเราพูดถึงสิ่งที่เอ่อต้องการแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจก็คือเวลาเขาพูดถึงโปรเจกต์หรือ
ค่ะ
plan ในอนาคตของเขาแล้วมันมีเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกเหมือนแบบโอเคเขาเขามองการไกลไปถึงนั่นเลยจริงๆตอนเปิดตัวเขาอะค่ะเราก็เปิดเราทำเพลงด้วยกันเราก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะทำงานอะไรที่สามารถอยู่เมืองไทยกับเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ดูแลเราได้นะตอนนั้น
อืม Before you met her,
Mm-hmm.
are you planning to stay in Thailand for good?
I didn't think that I was gonna be able to stay,
Uh-huh.
but um, I loved it. I knew I, I, I loved being here. I knew I was happier here.
From what we know about what's going on between you two and, and the public know, it seems like everything's going pretty fast.
Yeah.
You have any question or hesitation about the relationship?
I try to give myself time.
Mm-hmm.
I try to be patient, learn what it is that's making me feel that way. You know, in the cycle, like really, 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 really good moments,
Mm-hmm.
really happy moments. Mm-hmm. Everything feels like it's perfect. This is like the greatest life ever. And then I have moments where I'm in doubt and I'm unsure if I'm doing things right. Am I being too American minded? Am I not thinking enough like Thai style? Am I not being considerate enough of her culture and where she's from? Is she trying too much to adjust to me?
อ๋อคิด เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Am I trying enough to adjust to her?
อืมเพิ่งรู้ว่าคิดเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อืม ตัวซาร่าซาร่ามองว่ามันมีความแตกต่างทางวัฒนธรรม
อือฮึอือฮึ
ไหม
ของคนสองคนจากสองประเทศไหม
ค่ะ
แต่ละวันมันมีอะไรต้องว้าวอ่ะมีอะไรต้องแบบเฮ้ยฉันฉันได้รู้จักคนคนนี้
อ่าฮะ
มันมีอะไรได้เรียนรู้ตลอดเวลาในในทุกๆวันรู้สึกประทับใจตรงที่พอเขา
ค่ะ
willing ที่จะเรียนรู้
อืม
วัฒนธรรมต้องการที่จะรู้จักตัวเรา
อืม
แล้วก็เขารักวัฒนธรรมไทยอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่พอคนคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะปรับตัวแล้วเรียนรู้ไปกับเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองและพัฒนาให้ให้ตัวเราดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกมันก็อยู่ไปทุกๆวันมันก็ได้มีอะไรเรียนรู้ไปทุกๆวันอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ให้เรา
เห็นแต่ว่ามันมีบางเรื่องที่ซาร่าก็เพิ่งมารู้ทีหลังก็คือก็เรื่องโอกาสในเรื่องของการงานของเขาบางอย่างที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีโอกาสอื่นๆเข้ามา
อืม
แต่เขาก็ตัดสินใจเลือกโดยที่อันนั้นหนูไม่รู้เลย
ใช่ค่ะพอหลังจากที่เราท้องแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเขามีงานต้องไปต่างประเทศเราก็แบบช็อกไปทั้งคู่เขาก็เงียบไปหนูก็
อืม
ยังไงนะเพิ่งรู้ที่หลังๆจากมียาร่าแล้วอะ
อืม
เขาได้รับงานต้องกลับไปแต่เขาเลือกที่จะอยู่เพราะว่าเขาไม่อยากทิ้งเราท้องคนเดียว
อื ม เขาได้สร้างความมั่นใจในการร้องเพลงของหนูอีกครั้ง
หนูก็ยังมีความฝันเรื่องการเป็นศิลปินมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็แค่พออายุเวลามันผ่านไปเราคิดว่ามันสายเกินไปหรือเปล่าที่จะมาเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็เป็นคนสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยมันไม่สายเกินไปนะเขายังรู้จักใครหลาย ๆ คนที่แบบเพิ่งเริ่มร้องเพลงตอนอายุ สามสิบ กว่าอะไรอย่างงี้ก็มีอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนทำให้เรากลับมามั่นใจมากขึ้น
อืม
แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าเราทำได้ เขาพูดอย่างนี้ว่าคุณทำได้ แล้วคุณทำได้มากกว่านั้นด้วยอะไร
อืม ไปร้องไห้ในสตูดิโอเขาคือยังไงคะ
ค่ะ ก็ก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนภาพปมต่างๆที่มันเคยมีมา แล้วเราต้องกลับมาเจออะไรแบบนี้ แล้วพอเรารู้ว่าคนที่เขาแบบให้ความหวังกับเราขนาดเนี้ยเขาบอกคุณเชื่อทำได้แล้วเรารู้สึกว่า เราไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง เราไม่อยากทำให้ตัวเองผิดหวังอีกแล้ว เราไม่อยากไปแบบนั่งร้องไห้ในห้องน้ำเหมือนตอนอยู่จีนแล้วอะไรเงี้ย การร้องไห้ในวันนั้นมันแบบดีใจที่ได้มีโอกาส แล้วมีคนเชื่อมั่นในตัวเราอีกครั้งหนึ่งแล้วโอกาสนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
Mm-hmm.
อืม
แล้วครั้งนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุด ต่อให้มันจะยากขนาดไหน ถ้าเราไม่ลองทำด้วยตัวเราเอง เราก็คงไม่รู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหน
First time that you show her the studio and she was crying.
Yeah, that's when I saw that she had a passion for something that I have a deep passion for too.
Ah, you so you just found that same shared passion.
Yeah. In four K, she was just like, and she stood against the wall and she just sat down. And I'm looking at her, I'm like, you okay? And she just buried her face. And when she came up, there was tears. And I was just like, uh, did,
What's going on?
what did I do?
<laughs>
Like, <laughs> and then she's like, no, I just, I've always had the dream to sing. I guess she never felt uh, confident enough to go and do it on her own.
อืม
I told her, I said, listen, you can come anytime you want. I'll show you how to use it and you can record.
แต่ละ จนกระทั่งได้มามีเพลงด้วยอะ
ค่ะเป็นผลงานแรกเลยค่ะ
ค่ะ
ที่แบบ
ค่ะ
คุยกันก็เกิดจากแรงบันดาลใจที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็เป็นเพลงแรกที่เราแต่งเอง
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อน้องแต่งเองเลยเหรอซาร่า
คิด เอ็ม วี เองทำ เอ็ม วี วาง storyline คือทำเองทุกอย่างคือจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราทำได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราได้คุยกันแล้วอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
passion เดียวกันเขาชอบทำเพลงหนูชอบ
อืมอืม ค่ะ
อยากเป็นศิลปิน อยากมีความฝันในเรื่องของการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจทำค่ายเพลงด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอยู่เมืองไทยได้
อ่า
แล้วทำงานในเมืองไทยด้วยกันได้
ค่ะ
แล้วก็ทำเพลง Tigers เป็นเพลงแรกเพราะว่ามันช่วงปีเสือพอดี
มาดูผลงานของซาร่า
Never let go. You gotta figure out which way to go. When they try to push you, never let them push you low, cause you gotta move on your time, that's all we know.
Run away from a tiger in the jungle, run away with a snake and his thunder, holding root in a wall in the jungle, hanging there with my honey.
ขนลุกนะ อันนี้เป็นขนลุก
<laughs> เห็นไหมหนูทำได้จริง
แต่เดี๋ยวก่อนนะเขาดูเป็นศิลปินมาก
ค่ะ เขานะคะใช่ใช่เขาเท่มาก
ๆอ่า
เขาแรปสดเท่มาก
ค่ะ เออเออ
เขาแรปสดได้ด้วยนะ ให้เขาให้ให้หัวข้อมาสักอันหนึ่ง
ค่ะ ให้กระดาษค่ะ
ไม่ไม่จริงๆจริงๆเขาเป็นโปรดิวเซอร์เหรอ
ให้เขา เขาเป็น executive producer
Executive producer
อ่าอ่า
เขามีความสามารถ คือเขาเป็นคนมีความสามารถมาก แล้วเขาทำเขาทำให้เราว้าวได้หลายครั้งมากๆ กับ mindset ของเขา
อืม
การพูดของเขา การสอนของเขา
อืม
การดึงความเป็นการ develop คนนะคะเขาแบบเขาเป็นคนมีมีเซนส์ในเรื่องของการพูดอะไรเงี้ย
อืมอืม ให้เขาแรปสดก็ได้เนอะให้แรปสดเกี่ยวกับหนู
เฮ้ย เฮ้ย she say can you uh, rap about love นี่แรป
กับลูกสาว
เกี่ยวกับความรักเฮ้ย
About her.
rap about me
เออ
เอ
Yeah.
เออ
อ
Okay.
It, yeah.
Chilling in the glass box with a class A, with a chick that looks so sassy.
อ้าว
She can take her whip round the city. She can do whatever she do. She just does it today.
นี
She's too paid.
่
อ่า
Sirloins and souffles.
อ้าว
Merlots next to poo-poo platter. 'Cause whatever, girl, it really don't matter.
เออ อยู่ว้าวนะ
นี่
เออแบบนะเขาเขาคิดได้สดสดแบบ
ซูเฟ่อัสบาราเค
ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วมาข้างในแบบจาก feel เขาจริงๆในความรู้สึกของเขาจริงๆอะ
มาถึงอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
กับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนด้วยก็คือน้องเอรา
นี่ ใช่
ค่ะ
อืม
แอร่าว้าว
แอร่าแอร่าวาว
เขาเขายังบอกเลยว่าแอร่ามาเป็น love child
Yes.
สวัสดีค่ะแอร่าสวัสดีค่ะ
แอร่า ฮัลโหล
Sweaty cop, baby.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังงง
เอ
หนูยังงง
เหมือนเพิ่งตื่นนอน
หน้าเหมือนง่วงเลยเรา
อ่า
ใครนะ
<laughs>
เพิ่งตื่นเอ้ยแอร่า
Hi
can you say mama
นาน
เอ้
เออ
ยคิดถึงนี้นะ
เขาต้องเป็นหน้าคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลา
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่แบบมองอยู่
กี่ขวบแล้วคะกี่ขวบแล้ว
อ่าเกิดวันเดียววันที่ยี่สิบสี่
กับ
อ๋อเกิดวันเดียวกับพี่
คริสคริสต์มาสใช่
วันเดียวกับพี่ฉอด
ฉอด Christmas Eve
Christmas Eve she also birthday her birthday is
Really?
Birthday
<laughs>
twenty-four
Wow.
too. Yeah.
December
<laughs>
That's why you both have the curly hair.
เออ
Yes. The curly stuff.
อยากได้ป่ะ
<laughs> ผมทรงเดียวกัน
พี่สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เ
kiss kiss อย่างงี้
ดี๋ยวทำท่า
kiss kiss
อ่า
Ah.
ติ๊งติ๊งอะติ๊งอะติ๊งติ๊งใช่
ทำ beautiful ให้ดูหน่อย beautiful
Beautiful.
beautiful beautiful ยังไงคะ beautiful
beautiful
<laughs>
เขามาเติมเต็มยังไง
ชีวิต
ค่ะ
บ้าง
เออชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างเติมเต็มยังไงบ้างเพราะชีวิตซาร่าก็โอ้โหต้องบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในหลายๆ
เออ
ค่ะ
เรื่องมาก
ค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะจริงๆเหมือนเราได้เป็นได้รู้ซึ้งถึงความเป็นแม่มากขึ้นแล้วการเป็นแม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นกันง่ายๆอ่ะแบบต้องผ่านทั้งการท้องมาการดูแลตัวเองยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็หวังว่าอยากให้เขามีสุขภาพที่ดีแล้วก็
อืม
เขาเติมเต็มชีวิตหลาย ๆ อย่างทั้งตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวที่เชียงใหม่ด้วย แล้วก็ครอบครัวของเขาเขาเป็นหลานคนแรกของเราทั้งคู่
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า
คืออยากให้เขาดีที่สุดยังไงอะไรเงี้ยก็
ค่ะ อืม
ยอมรับความเป็นแม่มากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะเข้าใจหนูเลยที่หนูรู้สึกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันว้าวว้าวว้าวเต็มไปหมด
ค่ะ
หลังจากวันที่เราเดินทางมาอย่างลำบากอะต้องพูดคำนั้นนะคะขอให้มีความว้าวแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
โอ้โหขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซาร่ามอง plan ของ
แอนนายังเครียดอยู่เลยลูก
ตัวเองไว้ยังไงจากนี้
พอเราก็มี plan กันไว้นะคะ ตอนนี้หนูมองมองว่าหนูอยากให้ให้โอกาสหลาย ๆ หลาย ๆ ในทั้งทั้งตัวเราเองแล้วก็หลาย ๆ คนที่มีครอบครัว
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เรามีลูกแล้วเรารู้สึกว่าการเป็นพ่อแม่ไม่ใช่เรื่องที่จะแบบง่ายแล้วหลาย ๆคนในในในสังคมเรายังต้องการความช่วยเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างแม่ๆหลายคนก็ทักเข้ามานะ ดูแลลูกยังไง หรือบางทีเขาเป็นแบบแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ยไม่มีคนมาเติมเต็มในเรื่องความรักตรงนี้แต่มีลูกเขาอยากให้ลูกเขาพัฒนายังไงอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสอยากจะช่วยแม่ๆดันแม่ๆให้ต่อสู้กันไปให้สิ่งดีๆกับเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
รวมถึงเรื่องเพลงซึ่งเราก็มีวางโปรเจกต์ไว้ว่าเราจะถ่ายทำ เอ็ม วี แล้วก็ออกเพลงใหม่
อืม
ซึ่งเป็นครั้งนี้เป็นเพลงไทยที่หนูแต่งเองหมดเลย
อ
แล้วก็ได้เขามาเป็น
ืม
Executive Producer ให้ให้กับเรา
โปรดิวเซอร์
แล้วก็อาจจะมีแอร่าอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยอ่าอาจจะมีเพลงให้แอร่าด้วย
ค่ะค่ะ
สุดท้ายเราก็ต้องคุยกันทุกอย่างเราคุยกันตลอดเวลาเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ จากวันที่เก้าเดือนเก้าในวันนั้นมาจนถึงวันนี้รวมเวลาในการสร้างครอบครัวมาตอนนี้กี่ปีแล้วนะคะ
ค่ะ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด
อืมสามปี
สามปีโดย
สามปี
กว่า
ประมาณอืม
ค่ะ three years
ๆค่ะ
from start
Yeah.
to this point
นี่
Yeah.
ค่ะ
ใช่
From the first hello
เอ้ย
And I just wanted some socks. Just trying to get some socks.
ซึ่งเริ่มต้นจากแค่อยากได้ถุงเท้า
ค่ะ ใช่
ถุงเท้
อยากได้
and look
า
ถูกค่ะ
what you have right now.
ใช่
<laughs> Of course, a lot more than a sock.
All of this, be- yeah, yes.
เหมือนเป็นของขวัญจากคุณแม่ที่ให้กับแอชเลยเนาะเพราะว่าวันนั้นคุณแม่เป็นคนที่บอกเองว่าวันเกิดไม่ควรอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อืม อืม
And actually it starts from your mom asking you to go out.
Yes. Mom said, you need to go and make today. She said, make today a good day. So there goes my advice.
Mm.
อ่า ฮะ
If you want to find your destiny,
เออ
start with making today a good day.
A good day เอ
Yeah.
<laughs> ค่ะ
อ
So um, is there anything that you'd like to take this opportunity to be on the show about love, about relationship,
อืม อืม
Sure.
to tell her, not private, but with us?
Okay. Well, first of all, I want to thank you for being patient with me, because I know that that's not always an easy thing to do, for sharing your wisdom and your culture with me and giving me a chance to, to learn it and to become a better person over time. So thank you.
อืม
I appreciate that.
ว้าว อ่ะซาร่าจ๊ะ
ขนาดเขาพูดเขายังพูดแบบคมคายเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะจริงเป็นจัง
ค่ะ
อืม
อ่ะซาร่าละจ๊ะ
<laughs>
Just, um, just want to thank you to you too. I know like many things happen in our life and it changed a lot. Thank you that all the change is going to be a good change, not only now but in the future too. Also, thank you that believe in our family, believe in us. Thank you for warm and kind and love and baby. Thank you for baby. <laughs> พูดอะไรอ่ะ เขินไปหมดแล้วตอนนี้ครับ ขอบคุณนมถั่วเหลืองด้วยนะครับ แลคตาซอย Thank you for แลคตาซอย
Thank you for Lactasoy.
ขอบคุณสปอนเซอร์
ขอบคุณมาก
ขอบคุณสปอนเซอร์
That was, that was the other reason I couldn't leave Thailand, 'cause
นี่
I was like, wait a minute, this Lactasoy soy milk is amazing.
เออ เน
ได้พ่รีเซนเตอร์แล้วนะฮะ
It's amazing.
เราแต่งเพลงได้ด้วยนะคะ นี่ แต่งเพลงให้เรา you can
Just send me boxes,
เออ sing
many boxes.
Can you sing Can you rap about Lactasoy?
โอเค
Lactasoy, it's the best in the world and I need some more. That means like some more, not Koh Samui, some more Lactasoy.
เออ
อยู่ๆได้ลูกค้าเข้ามาอีก
ขอบคุณค่ะ ฝากฝากดิวพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะ
ตามนั้นค่ะน้องค่ะ
ติดต่อผ่านรายการได้เลย
ขอบคุณมากฮะ
นะครับอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แลคตาซอยไหมแอล่าแลคตาซอยไหม โอเค happy ไหมคะ happy
ยังเครียดอยู่นิดหน่อย
happy คี
วันนี้ผมคิดว่าก็เข้าใจนะว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเป็นวันที่ซาร่าบอกว่าซาร่าพร้อม
อืม
ที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความคิดแล้วก็เรื่องของความรักของเธอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ
ค่ะ
โอเค
แอชจอร์แดนนะครับแล้วก็น้องซาร่าและน้องแอร่าด้วยนะ
ค่ะ
เย
ครับ Thank you very much for being here
้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Thank you very much ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าและผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กโคโดโมออร์แกนิกครับผมส่วนสัปดาห์หน้าครับแขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนพิเศษอีกหนึ่งพระเอกตลอดกาลของประเทศไทยพี่หนุ่มสันติสุขพรหมสิริจะมานั่งที่นี่เปิดใจวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะคร
ขอบคุณ
ั
ขอบคุณ
ค่ะ
บครับผม
ค่
ขอบคุณค่ะ
และเราทั้งหมดนะครับลา
ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมกันไปเจอกันวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่พอคนคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะปรับตัวแล้วเรียนรู้พัฒนาตัวเอง และพัฒนาให้ให้ตัวเราดีขึ้นด้วย อยู่ไปทุกๆวันมันก็ได้มีอะไรเรียนรู้ไปทุกๆวันเลย
If you wanna find your destiny, start with making today a good day.
A good day.
ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก